สวัสดีจ้า มื้อนี้แตนสิพามาเบิ่งพี่สาวเพิ่นทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะจ้า พี่สาวเพิ่นเพาะเม็ดไว้ในฟองน้ำเนาะ ข้างล่างนั่นเป็นน้ำเนาะจ้ะ เพิ่นก็เอาเมล็ดพันธุ์มาหยอดลงไปในในหลุมฟองน้ำนี่เนาะ เพิ่นก็จะแช่ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ให้มันมีรากเนาะ ให้มันงอกขึ้นมา นี่จ้ะ กำลังงอกขึ้นมาเลยจ้ะเนี่ย เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเด้อจ้า นี่จ้า ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ประมาณหกมื้อจ้า ประมาณหกเจ็ดมื้อประมาณนี้เนาะ ก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้จ้า แต่ว่าอันนี้เป็นผักบุ้งเนาะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะจ้า เดี๋ยวเราจะไปแยกใส่หลุมอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ ก็จะเป็นนี่จ้า อันนี้เป็นกล่องโฟมเนาะจ้า ข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำ น้ำผสมกับปุ๋ยเนาะ ก็จะแยก แยกต้นกล้ามาใส่ในหลุมนี่จ้า ข้างล่างนี่ก็จะเป็นฟองน้ำเนาะ ที่เราเห็นอยู่ในหลุมน่ะ เป็นฟองน้ำ เราก็ตัดออกมา แยก แยกออกมาแล้วก็มาปลูกในนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพรา ต้นโหระพา แล้วก็ผักชีฝรั่งเนาะจ้า อันนี้เพิ่นปลูกก่อน ก่อนผักที่เมื่อกี้นี่เนาะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านล่างว่าเป็นแบบใดเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นกล่องโฟม นี่จ้า รากผักจะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างล่างก็เป็นน้ำปุ๋ยเนาะ นี่จ้า ก็จะปลูกไว้แบบนี้ นี่คือเป็นการทดลองนะจ้า